ภาษาระดับกึ่งทางการ ระดับสนทนา และระดับกันเอง วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ครูวิชุตานพเก้า ระดับภาษา ตัวชี้วัด วิเคราะห์ระดับภาษา จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนอธิบายลักษณะของภาษาระดับกึ่งทางการ ระดับสนทนา และระดับกันเองได้ สอง นักเรียนสามารถใช้ภาษาระดับกึ่งทางการ ระดับสนทนา และระดับกันเอง ในการเขียนและพูดสื่อสารได้ สาม นักเรียนเห็นคุณค่าของการใช้ภาษาระดับกึ่งทางการ ระดับสนทนา และระดับกันเองในการสื่อสาร
ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੁੰਮਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਤੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ।
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาคือใครกันน่ะมองลงปังไม่ไหว
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ปัวมากแม่
ตาดมากแม่ ตาดไม่ไหว
จริงจริง
นี่พูดอะไรอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย พวกเธอเป็นใครอ่ะ
พวกเราคือสามสาวสุดจึ้งอีอี
ไปคายลิ้นออกก่อนไหม
เฮ้ยนี่มันเป็นภาษาของพวกเราเลยนะ เฮ้ย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เป็นภาษาของพวกเรา เป็นภาษาเฉพาะกลุ่มไงเธอไม่รู้หรอก
เฮ้ย
อ๋อ นี่มันเป็นศัพท์แสลง นักเรียนอยากรู้กันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปเรียนกันเลยค่ะกับครูวิชชี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงภาษาระดับกึ่งทางการ ระดับสนทนา และระดับกันเองค่ะ ภาษาระดับกึ่งทางการนั้นนะคะ คล้ายกับภาษาระดับทางการ แต่ลดความเป็นทางการลงบ้าง เพื่อให้เกิดสัมพันธภาพระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร ซึ่งเป็นบุคคลในกลุ่มเดียวกันนะคะ มีการโต้แย้งหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นระยะระยะ มักใช้ในการประชุมกลุ่มหรือการอภิปรายกลุ่มนะคะ การบรรยายในชั้นเรียนนะคะ ข่าว บทความในหนังสือพิมพ์ เนื้อหานะคะมักเป็นความรู้ทั่วไปในการดำเนินชีวิตประจำวัน การแสดงความคิดเห็นในเชิงวิชาการ กิจธุระต่างๆนะคะ รวมถึงการปรึกษาหารือกันนะคะ เราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะ ของภาษาระดับกึ่งทางการกันนะคะ ตัวอย่างมีอยู่ว่าชีวิตคนเรานั้นมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง หรือด้านชั่วและด้านดี ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าศึกษาทั้งสองด้าน ด้านมืดของชีวิตก็ควรศึกษาให้รู้ไว้ เพื่อจะได้ไม่ถลำลงไป หรือหลีกเลี่ยง ส่วนด้านดีก็ควรศึกษาให้รู้ เพื่อจะได้ถือเอาเป็นเยี่ยงอย่าง หรือพยายามกระทำตาม ผู้ที่รู้จักศึกษาชีวิตย่อมได้ประโยชน์ จากชีวิตคนทุกประเภท โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประวัติของคนทุกประเภทของนักปราชญ์ทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของบทความที่เป็นบทความแสดงความคิดเห็น แต่ก็ยังใช้ภาษาที่มีทั้งภาษาทางการและ กึ่งทางการลงมานะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะเป็นบทความอีกบทความหนึ่งนะคะ ชื่อว่ารอบรู้รอบโลกนะคะ เขาจะขึ้นมาด้วยการที่บอกว่าทราบไหมคะว่าสตรอเบอรี่คือผลไม้เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง เนื่องจากสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามิน เอ และวิตามิน ซี สูงมาก จึงช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง และช่วยให้มีผิวพรรณเปล่งปลั่ง และดูอ่อนเยาว์ มีธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส แคลเซียม ที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อันนี้เราจะเห็นว่าตัวอย่างของบทความนะคะ ก็จะเป็นบทความทางวิชาการ แต่ว่าก็จะมีภาษาพูดที่ปนอยู่ด้วยนะคะ สำหรับคำถามในวันนี้นะคะ นักเรียนอธิบายลักษณะของภาษาระดับกึ่งทางการ ระดับสนทนา และระดับกันเองได้ว่าอย่างไรคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูภาษาระดับสนทนาค่ะ ภาษาระดับนี้นะคะมักใช้ในการสนทนาโต้ตอบระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคลไม่เกิน สี่ถึงห้า คนนะคะ ในสถานที่ที่ไม่ใช่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เวลานั้นก็ไม่ใช่เวลาที่อยู่กันโดยส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นบุคคลที่คุ้นเคยกัน การเขียนจดหมายระหว่างเพื่อน การเขียนรายงานข่าวนะคะ เสนอบทความในหนังสือพิมพ์นะคะ โดยทั่วไปก็จะใช้ถ้อยคำสำนวนที่ทำให้รู้สึกคุ้นเคยกันมากกว่า ภาษาระดับทางการหรือภาษาที่ใช้เฉพาะกลุ่มนะคะ เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปในการดำเนินชีวิตประจำวัน กิจธุระต่างๆ รวมถึงการปรึกษาหารือร่วมกันด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ในลักษณะของข่าวนะคะ ก็อาจจะพูดได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากกรณีที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโตเกจิดังแห่งวัดบ้านไร่ ได้อาพาธลงอย่างกระทันหัน มีอาการอ่อนเพลียอย่างหนัก เนื่องจากต้องตรากตรำทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล และเคาะหัวให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์จนไม่มีเวลาพักผ่อน จากข้อความนะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นข่าวที่มีการใช้ภาษาในระดับของภาษาสนทนานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการโพสต์นะคะโพสต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะในอินเทอร์เน็ตนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าจากข้อความในการโพสต์ในที่สาธารณะนะคะอาจจะไม่เป็นทางการนะคะนักเรียนจะเห็นบทสนทนาว่า เขาตั้งโพสต์ทั้งตั้งกระทู้ไว้ว่าอยากรู้ว่ากล่องพลาสติก reuse ได้ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคนที่มาตอบกระทู้นะคะตอบว่าอ่าโอเคตอบได้ไหมว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะคะดังนั้นภาษาที่ใช้ก็จะอยู่ในลักษณะของความสุภาพอยู่นะคะเขาตอบว่ายังไงคะเขาบอกว่าแนะนำว่าห่อดีที่สุดค่ะเคยแปะทับแค่ด้านหน้าไปรษณีย์ไม่ยอมส่งให้ทั้งๆที่กล่องสภาพดีมากๆและแปะกระดาษทับหน้าเนียบเรียบสนิทถึงมุมกล่องเลยนะ วันนั้นรีบๆเลยต้องยอมซื้อกล่องใหม่ใส่ทับไปเลยโลกมันร้อนนะคะคุณไปรษณีย์ขานะคะก็จะมีภาษาที่พูดเป็นภาษาสนทนานะคะ มาถึงตรงนี้นะคะครูก็มีคำถามที่จะถามนักเรียนว่า นักเรียนสามารถใช้ภาษาระดับกึ่งทางการระดับสนทนาและระดับกันเองในการเขียนและพูดสื่อสารได้ว่าอย่างไรคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูภาษาระดับกันเองนะคะ ภาษาระดับนี้มักใช้กันในครอบครัวนะคะหรือว่าระหว่างเพื่อนสนิทสถานที่ใช้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะโดยเนื้อหาของสารเนี่ยจะไม่มีขอบเขตจำกัด มักจะใช้พูดจากันแล้วก็ไม่นิยมบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะยกเว้นถ้าเป็นนวนิยายเรื่องสั้นนะคะบางตอนเนี่ยต้องการความเป็นจริงนะคะก็จะมีการใช้ภาษาระดับนี้นะคะมาดูตัวอย่างนะคะของภาษาระดับ ไม่เป็นทางการนะคะก็คือ ตัวอย่างเช่นในเรื่องของภาษาถิ่นนะคะภาษาถิ่นก็จะมีการพูดภาษาถิ่นของแต่ละถิ่นนะคะการพูดภาษาเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะคะเช่นคำว่าตาดปัวปังมงลงจึ้งอย่างเงี้ยนะคะคำเหล่านี้เราจะเห็นกันในภาษาเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งก็อาจจะหายไปได้นะคะ คำเหล่านี้ถ้าหากไปพูดกับคนทั่วไปเนี่ยในระดับสากลเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถสื่อสารกันได้นะคะดังตัวอย่างในละครต้นคลิปนั่นเองนะคะ สำหรับคำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะ นักเรียนเห็นคุณค่าของการใช้ภาษาระดับกึ่งทางการระดับสนทนาและระดับกันเองในการสื่อสารอย่างไรบ้างคะ?
ภาษาระดับสนทนาและภาษาระดับกันเองนะคะอาจจะมีความใกล้เคียงกันมากให้นักเรียนสังเกตจากกลุ่มบุคคลที่พูดนะคะถ้าเป็นกลุ่มบุคคลสมาชิกที่มากกว่าสองคนนะคะแล้วก็สถานที่ไม่เป็นส่วนตัวนะคะเราจะถือว่าภาษาเหล่านั้นจะเป็นภาษาระดับสนทนานะคะที่ควรจะใช้แต่ถ้าเป็นกลุ่มคนที่สนิทกันนะคะอาจจะ สองสาม คนนะคะแต่ว่าใช้ในสถานที่ที่เป็นส่วนตัวก็จะเป็นภาษาระดับกันเองนะคะ การแบ่งภาษานะคะ ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะแบ่งอย่างเด็ดขาดนะคะภาษาหนึ่งอาจจะเหลื่อมล้ำกับอีกระดับหนึ่งก็ได้ค่ะ
นี่นี่พวกเรารู้แล้วนะว่าภาษาที่พวกเราพูดน่ะเขาเรียกว่าศัพท์แสลง
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณคุณครูวิชชี่นะคะที่มาให้ความรู้พวกเรา
ค่ะสำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้ในเรื่องของระดับภาษาไปแล้วนะคะพบกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย